พอพูดถึงตรงนี้นะคะดิฉันบอกว่าพอไปได้ยินเขาพูดไงฮะบอกว่าเออหลังจากที่เราศึกษารัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้ว เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรามีหลายอย่างที่จะต้องทำเช่นเราจะทำสมุดพกสส สมุดพกสสเราจะทำนู่นทำนี่นี่มึงเป็นพรรคการเมืองมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมจะต้องเป็นระดับพรรคการเมืองมาทำฮะไอ้สมุดพกสสเนี่ย คือการอยากจะเป็นนั่งเป็นรองประธานสภาเพื่อมาทำพวกเนี้ยฟังดูดีนะแต่คิดให้ดีๆค่ะสมองมึงมีแค่นั้นเหรอ ทำไมจะต้องไปทำสมุดพก สสคุณอยากจะรู้ เขาเป็นใครเขาอายุเท่าไหร่กันแล้ว มันมีความจำเป็นอะไรพวกมึงจะเข้ามาทำที่อะไรกันเนี่ย ก็หมายความว่าที่อยากจะมานั่งอยู่เนี่ยนะทั้งที่อยากจะนั่งอยู่เนี่ยโอ้ไม่ได้อยากเลยแต่เป็นเพราะว่าเห็นแล้วว่าแม้จะเป็นตำแหน่งรองประธานสภาก็สามารถทำนู่นนี่นั่นได้ก็มึงห่วงเก้าอี้มึงก็บอกมาตรงๆมึงไม่ต้องมาอ้างจะมาทำสมุดพก เชี่ย ฟังแล้วแม่ง ยังจะเอาดียังจะบอกว่าตัวเองดี สมุดพกสสจริงมันจะบอกว่าประชาชนเนี่ยจะได้รู้ว่าสสเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรนู่นกี่โมง เอางี้ดีกว่า นะคะเสนอไปแล้วเนี่ยเขาจะผ่านให้มึงไหม มึงมีอำนาจอะไรนักหนา <laughs> โอ้โห ก็ใช่ พอพอพอมาอ้างแบบนี้ก็คือมันแถไง พอมันแถแล้วดิฉันก็มีความรู้สึกว่าหมดกันอีเจี๊ยบ แล้วก็ไอ้ที่โพสต์รัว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 เนี่ยคือยังไงเช็คสมองบ้างนะ อีห่าโบท็อกขึ้นสมองมึงนึกไงโพสต์หาเลยไม่รู้แบบดูไม่ทันเลยมึงไม่ต้องโพสต์กูอ่านไม่ทันอีห่า โอ้ยตายแล้วประเทศไทย นะ ส่วนไอ้พวกที่บอกว่าแหมพอไปดูรัฐธรรมนูญแล้วก็คือมึงเป็นพรรคการเมืองภาษาส้นตีนอะไรป่านนี้มึงยังไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญเหรอ ไอ้ที่มาพูดบอกว่าพอไปพอไปศึกษารัฐธรรมนูญจริงๆแล้วเนี่ยมันอย่างนั้นอย่างนี้จิบปากจิบคอโอ้โหตายแล้ว นะฮะนี่มันสมัยที่สองแล้วมึงไม่ใช่เพิ่งเลือกตั้ง ตั้งแต่ปีหกสองมาถึงตรงนี้มึงยังอ่านรัฐธรรมนูญไม่หมดเหรอ ไม่น่าล่ะ นะฮะพูดอะไรออกมาแต่ละอย่าง คือแต่ละอย่างที่คิดแต่ละอย่างที่พูดเนี่ยฉันยังบอกเลยว่ามันเอาอะไรคิดกันน่ะ เสร็จแล้วพอไปไม่เป็นอย่างพวกด้อมเขาเนี่ยนะคะที่ฉันบอกเลยค่ะ บางทีเนี่ยเข้ามาพูดปุ๊บ นะคะเราก็โต้กลับ พอไปไม่เป็นเถียงเราไม่ได้ก็บอกว่ามึงตระบัดสัตว์ <laughs> มึงมันปล้นเข้ามานะพรรคมึงอะพรรคเพื่อพ่อ โอ้โห ดิฉันบอกว่าถ้ามาแบบนี้นะดิฉันทำได้อย่างเดียวคือหัวเราะ จบค่ะ นี่คือสนามนะคะที่ดิฉันบอกว่าไม่ใช่ให้มึงมาทดลองงาน ถ้าอยากจะทดลองงานนะคะทดลองไปเลยสี่ปีเนี่ยดูรุ่นพี่เขาทำอะไร นะเขาบริหารแบบไหนส่วนไอ้พวกที่มาบอกว่าดิฉันจะเปลี่ยนไปแต่ก่อนเนี่ยด่าลุงก็ลุงมันอยู่ไหมล่ะตอนนี้ลุงมันทำอะไร นะคะมันยังไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ด่าไงแต่พวกมึงอะที่เข้ามาเนี่ย ที่ด่าเนี่ยไม่ได้ด่าพรรคนะด่ามึง เที่ยวด่าคนอื่นเขาเพราะเขาตอบตอบโต้ขึ้นมั่งก็หาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าเป็นอีเหนา นะคะที่ว่าแต่เขาแล้วอีเหนามันเป็นเอง พอคนอื่นทำบอกว่าตระบัดสัตย์ตัวเองทำคือเป็นเซียนเหยียบเมฆ นะการที่มีการวางแผนบอกว่าโอ้โหนะจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ประกาศ นะคะจะต้องลงมติขับไล่ไอ้นี่ออกไป นะถ้าไม่ขับออก นะคะถ้าไม่ไม่ขับออกเขาลาออกเองหรืออะไรเขาจะสิ้นสภาพสสก็จะทำให้ชวนตำแหน่งรองเก้าอี้รองประธานสภาเพราะฉะนั้นต้องทำเป็นขับมันออกไป ในขณะเดียวกันก็ไปเจรจาบอกไว้เลยว่าฝากไว้คนหนึ่งนะเพื่อรักษาเก้าอี้อันนี้ไว้พรรคเล็กๆมีเสียงแค่เสียงเดียวเขาจะไปขัดข้องอะไรล่ะฮะเพิ่มคนเข้าไปให้เขาเพิ่มสสให้เขาว่า เขาจะไปอะไรเอามาอีกกี่คนเขาก็เอาทั้งนั้นแหละ นะคะหลังจากนั้นมาก็บอกว่าแล้วตัวเองก็จะได้มีการประกาศเป็นผู้นำฝ่ายค้านทำไมไม่ประกาศตั้งแต่แรกที่เขามีการเปิดแถลงนโยบายหรืออะไรคุณก็ไม่ประกาศ มันจะต้องมารอจนกระทั่งแบบเนี้ยแล้วก็เอาดีใส่ตัวอีก ความจริงแล้วมันต้องประกาศเลยความจริงแล้วคุณต้องเป็นเลยแล้วคุณก็ไม่เคยมาชี้แจงว่าการที่ไม่ประกาศเพราะเพราะว่าพิธานี่ฉันยังเคยพูดให้เลย ยื้อรอไงฮะ มันรอไม่ได้แล้ว ไทม์ไลน์มันสุดแล้วไฟลนตูดมึงแล้วค่ะ นะคะ นี่แหละดิฉันถึงได้บอกว่า พรรคเพื่อไทยนะวันนี้นะคะคือไม่ต้องทำอะไร ตอนแรกๆก็หวั่นใจนะคะกลัวโอ้โหเขาต้องโดนหนักแน่ปรากฏว่าดิฉันบอกว่าถ้าถ้าถ้าสมองอย่างพวกเหี้ยเนี่ยโดนทุกวันก็ไม่เป็นไรล่ะเพราะว่าก็จะมีแต่พวกปัญญาอ่อนด้วยกันเท่านั้นแหละที่รู้สึกแบบชอบหรืออะไร นะคะส่วนสื่อ นะคะสื่อพวก คือสื่อที่วันนี้มาตีเพื่อไทยเนี่ยก็คือสื่อหน้าเดิมๆเคยตียังไงมันก็ตีอย่างนั้นนักวิชาการ นะคะ นักวิชาการพวกนี้ดิฉันบอกว่ามันเป็นนักวิชาเกินหรือยังไง สถาบัน ที ดี อาร์ ไอ นะคะหลังจากที่มัน มีการรัฐประหารปีห้าเจ็ดตอนนั้นเล่นเรื่องจำนำข้าวโอ้โหออกมานู่นนี่นั่นจนกระทั่งนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยโอ้โหมันเป็นคนที่แบบว่าไม่รู้เรื่องไม่หาเลยเลย พอมีการรัฐประหารปีห้าเจ็ดไป ที ดี อาร์ ไอ ก็มุดหน้าไปไหนกันหมดไม่รู้ไม่เคยออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรเลยรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยนะประยุทธ์อยู่มาสองสมัยสี่แปดปีไม่เคยมีท่าทีหาอะไรเลยแถมบางคนก็ยังได้รับเชิญนะคะเข้ามาร่วมทำงานอยู่อะไรก็ไม่เห็นมีแหกปากหาอะไรเลยก็คือจะมีแต่รัฐบาลของพรรคที่เป็นเพื่อไทยนะคะหรือจะเป็นของฝ่ายพวกเรานั่นแหละที่ ที ดี อาร์ ไอ มันก็จะตื่นขึ้นมาทันทีที่มีรัฐบาลแบบพวกเรา มากันเป็นแถวค่ะ นะคะแล้ววันนี้เป็นไงคะ เขาบอกแล้วว่าไม่มีจำนำข้าวจะเอาอะไรมาพูดอีกพอเขาไม่มีจำนำข้าวก็มาพูดเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท นะคะเรื่องของจำนำข้าวไม่มีเพราะอะไรจะมีจำนำข้าวไปทำไมคะ เพราะทุกคนได้หนึ่งหมื่นบาท ชาวนาก็ได้ ชาวนาบ้านหนึ่งมีกี่คนล่ะฮะ นะสมมุติว่าสี่คนอ่ะสี่หมื่น บ้านหนึ่งครอบครัวหนึ่งมีเจ็ดแปดคนก็เจ็ดแปดหมื่นจะต้องไปจำนำข้าวทำไมไม่ทราบเงินตรงนี้ก็สามารถไปซื้อปุ๋ยทำอะไรก็ได้ มันต้องอธิบายกันขนาดไหนมันถึงจะมีความเข้าใจ นะ สมองแม่ง <laughs> อยากจะเป็นเสร็จแล้วไปพูดที่โคราชนะคะเหมือนกับพูดทำนองว่าเดี๋ยวตัวเองจะกลับมาเป็นนายกอ้าวก็ไหนบอกว่าไม่ยึดติดตำแหน่งอยู่ที่ไหนก็ได้ ตัวเองเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็ได้ก็ยังคงทำงานอยู่แม้จะไปทั่วโลกที่ไหนก็ยังคงนู่นนี่นั่น นะคะ ก็ไหนบอกว่าไม่ยึดติดแล้วก็ยังบอกว่าจะมาเป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ดคือตกลงมึงจะเอายังไงกันแน่วันหลังจะพูดอะไรเนี่ยนะก็ช่วยโน้ตใส่กระดาษเอาไว้ด้วยมึงจะได้ไม่พูดกลับไปกลับมา คำว่าตระบัดสัตว์เนี่ยมันใช้กับเพื่อไทยไม่ได้หรอก นะใช้ได้กับทุกคนนั่นแหละที่พูดอะไรที่มันไม่ตรง เนี่ยวันนี้ดิฉันยังเห็นคำพูดพวกนี้ แล้วบอกว่าไอ้นายกโจรไปที่ไหนเขาก็ไล่ตรงไหนจ๊ะ ตั้งแต่ดูข่าวมายังไม่เห็นเลยมันอาจจะมีบ้างคนที่ไม่ชอบ นะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาไม่จับด้วย เราเป็นประยุทธ์ดิไปยืนด่าประยุทธ์ดิตำรวจล็อกคอเห็นไหม ข้าราชการน่ะ วันนั้นน่ะเห็นไหมไอ้ป้าคนนั้นน่ะ ที่ไปตะโกที่แบบไปนั่นเลยเห็นไหมโดนล็อกคอเอาล่มบัง นะโดนกดคอมึงต้องโดนอย่างนั้นไหม รัฐบาลนี้เขาไม่ทำละค่ะนะคะไม่ยึดติดเก้าอี้นะฮะแต่เก้าอี้เนี่ยติดตูดห่วงมาก คางคกมันบอกว่าเงินหนึ่งหมื่นโกงหนักกว่าจำนำข้าวนั่นไง ก็ไอ้คนประเภทอย่างนี้ไงฮะ ทีนี้ที่ฉันถามว่าถ้าโกงหนักกว่าจำนำข้าวนะมึงก็จัดการสิมึงก็ไปแจ้งใครก็ได้บอกว่าเฮ้ยไอ้เนี่ย หนึ่งหมื่นเนี่ยโกงหนักกว่าจำนำข้าวนะมึงเป็นใคร วันนี้มึงไม่ต้องรู้เรื่องหรือเสือกเรื่องของคนอื่นหรอก เอาเวลาเนี่ยไปดูตัวเองว่าเมื่อไหร่เขาจะเชิญกลับคุกอีควาย ไม่มีดีค่ะเพื่อไทยเนี่ยพอขึ้นมาเป็นรัฐบาลดิฉันเคยพูดเสมอว่าเพื่อไทยเนี่ย มันไม่ได้รับความเมตตาจากสื่อ ดิฉันก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจสื่อ นะพูดกันสารพัดหาว่าเพื่อไทยเนี่ย เข้ามาแล้วนะคะก็ทำผลประโยชน์ให้กับพวกตัวเอง แล้วก็เรื่องของทักษิณเป็นไงคะไอ้ที่บอกว่าทักษิณไม่ได้เป็นนายกทักษิณไม่ได้กลับ เศรษฐาไม่ได้เป็นนายกเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลนู่นนี่นั่นแต่ละอย่างที่มึงพูดมาเนี่ยนะไม่เคยตรงเลยมึงเคยรับผิดชอบไหมมึงยังเสนอหน้าออกมาพูดอีกเหรอ นะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้ <laughs> ดิฉันน่ะแปลกใจตรงที่ว่า ทำไมยังมีคนที่จะชื่นชมคนแบบนี้อยู่อีกคนที่ไม่เคยมีผลงานอะไรเลย นอกจากไม่เคยมีผลงานแล้วในระหว่างเนี้ยนะที่เขาควรจะแสดงศักยภาพให้เราเห็นว่าเออเสียดายเนาะ เดี๋ยวสี่ปีข้างหน้าเลือกเขาก็ได้ปรากฏว่า ดิฉันพูดได้เลยค่ะว่าสิบกว่าล้านเสียงที่พูดเนี่ย นับวันนะคะถ้ายังคงเป็นอยู่อย่างนี้คุณก็จะเสื่อมด้วยตัวคุณเองค่ะ ส่วนเพื่อไทยเนี่ยมันไม่มีอะไรจะเสื่อมแล้วนะเสื่อมไปหมดแล้วโดนไปหมดแล้ว ถึงเวลามี เวลาทำงานบริหารประเทศ นำประเทศออกสู่สากล นะคะเศรษฐาไปไหนก็ได้เนี่ย เขาเป็นนักธุรกิจมี connection เยอะแยะข้างนอก ถ้าได้แรงหนุนจากทักษิณอีกทีนึงซึ่งดิฉันบอกเลยว่าเป็นไปได้ด้วย นะคะไม่ต้องสนใจ แล้วสุดท้ายการวางตัวหัวหน้าพรรคนะคะถ้าสมมุตินะคะว่าถึงเวลาที่จะต้องเรียกศรัทธาคืนจริงๆอุ๊งอิ๊งอาจจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ได้ใครจะไปรู้แล้วทำไมเขาต้องบอกคุณ นะคะวันนี้พรรคเพื่อไทยเองก็ยังไม่มีหัวหน้าเนื่องจากคุณหมอชลน่านลาออกไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข เขาจะคัดเลือกใครขึ้นมาดิฉันก็โอเคหมดเพราะบอกแล้วว่าเลือกเพื่อไทยเลือกเพราะว่าเราชอบเราศรัทธาในนโยบายของเขานโยบายเก่าๆที่ตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ นะคะขนาดประยุทธ์เข้ามายังไม่กล้าโละนโยบายของเพื่อไทยอของไทยรักไทยทิ้งเลยเพราะอะไร มันเอาทิ้งไม่ได้ค่ะเพราะไม่มีปัญญาคิดนโยบายอะไรมากกว่านั้นอีกแล้ว หลังจากที่เป็นประชานิยมก็ด่าเขาว่าเป็น นโยบายประชานิยมทำให้ชาติเสียหายแต่มึงก็ทำประชารัฐ นะนโยบายประชารัฐแจกอย่างเดียว แจกจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะหลายๆคนที่ได้รับตรงนั้นก็กลัวว่ามีรัฐบาลใหม่เข้ามาจะไม่รับแจกรัฐบาลเขาประกาศแล้วเขาไม่ยกเลิก จะพัฒนาให้ดีขึ้นด้วย แค่นั้นเองนะคะ น้องไบร์ทลูกท่านยิ่งลักษณ์อีกคนหนึ่ง <laughs> ดิฉันดิฉันบอกเลยค่ะว่าไอ้พวกที่สมองหมาปัญญาควายนะวันนี้